สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการจับน้อง Lox น้องขนอุกอุยแสนน่ารักของเรา วิธีการจับน้อง Lox นะครับที่พี่ได้นำมาแบ่งปันนี้จะไม่ต้องทำการสร้างรั้วหรือสร้างกำแพงหินเพื่อมากั้นให้น้องอยู่กับที่เลยนะครับ เราสามารถจับน้องได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องทำการสร้างสิ่งเหล่านั้นเลย เราจะทำยังไงมาดูกันเลยครับในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคน ให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์ กดซับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ เอาละครับ มา ทีนี้ก็จะเริ่มเรื่องของการสอนวิธีการจับ Lox น้องขนอุดอุยแสนน่ารักของเราแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องสร้างรั้วไม้รั้วหินเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราไปเก็บ cloudberry มาให้เยอะๆนะครับ เก็บอย่างน้อยมาสักหนึ่งร้อยชิ้นนะฮะ ซึ่งไอ้ cloudberry เนี้ยจะเป็นผลสีเหลืองๆที่อยู่ตาม plain นะครับ เสร็จแล้วไปขั้นตอนที่สอง พยายามเลือกฝูงที่อย่าเกินสามตัวนะครับ เราลองมองหาฝูงน้อง Lox เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆฐานเราที่เราไปสร้างที่แถวๆ plain ก็ได้ครับ พยายามมองหาฝูงที่อย่าเกินสามตัวนะฮะ ถ้าเกินก็อาจจะฆ่าให้เหลือสักสามตัวก็ได้ครับ เพราะถ้าน้องๆเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้เราจับยากขึ้นนะครับ น้องเขาจะแย่งกันกินอาหาร เราไม่สามารถเล็งได้ครบทุกตัวนะ ว่าตัวไหนกินไปเท่าไหร่แล้ว ขั้นตอนที่สามนะครับ ให้เราแบ่ง cloudberry นะครับเป็นกองๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยกองละสักประมาณ ห้าถึงยี่สิบ อันสำหรับเตรียมโยนไว้รอบๆนะครับ ขั้นตอนที่สี่ให้เรากินอาหารให้ stamina ของเราเนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ เพราะว่าการย่องเนี่ยของเราพอเรากดย่องปุ๊บแล้วเวลาเราเดินเนี่ยจะใช้ stamina ในการย่องนะครับทำไมถึงต้องย่องที่เราย่องเพราะว่าเราต้องย่องไปรอบๆน้องให้น้องไม่เห็นเรานะครับ แล้วก็ค่อยๆโยนอาหารให้น้องครับ เสร็จแล้วก็ไปขั้นตอนที่ห้า พอเราทำการเติม stamina เต็มแล้วใช่ไหมฮะ ให้เราย่องไปหาน้องๆ โดยค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ อย่าเข้าใกล้จนเกินไป แล้วก็พยายามโยนอาหารให้น้องๆ ยิ่งโยนใกล้ปากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ นอกจากนั้นให้เราโยนไปรอบๆด้วยครับ โดยคอยสังเกตว่าน้องๆเนี่ยชอบไปหยุดพักแถวไหน น้องก็จะวนเวียนอยู่แถวนั้นนะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ไม่ยากนะครับ เวลาที่เราย่องเข้าไปคอยสังเกตบนหัวน้องด้วยนะครับว่ามีสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้นบนหัวน้องไหม ถ้ามีสัญลักษณ์นั้นน่ะมันหมายความว่าน้องกำลังสงสัยเหมือนมีอะไรอยู่รอบๆน้อง ซึ่งปกติถ้าเกิดพี่เห็นว่าน้องมีสัญลักษณ์สีเหลืองขึ้น พี่ก็จะทำการเดินหลีกหนีออกมาก่อนนะครับ ให้น้องเขาใจเย็นก่อน ส่วนถ้าเกิดสัญลักษณ์ตกใจสีแดงขึ้น ให้เราวิ่งหนีน้องออกมาก่อนนะครับ พอน้องหายตกใจให้เราค่อยย่องไปวางอาหารใหม่อ่ะเพียงเท่านี้ครับ ให้เราคอยสังเกตรอบๆครับ คอยเดินไปเดินมาคอยตรวจว่าอาหารที่เราโยนไปเนี่ยน้องกินไปหรือยัง หรือน้องเดินไปพักที่อื่นแล้วก็ให้เราเก็บอาหารนั้นไปโยนให้น้องต่อ ให้ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับ วิธีนี้นะครับจะทำให้เราไม่ต้องไปตัดไม้หรือไปหาหินมาทำกำแพงล้อมน้องไว้ครับ เป็นการเลี้ยงแบบไม่จับขังเพื่อให้เราได้เนื้อนุ่มๆล้อเล่นนะครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือหลังจากที่เราทำวิธีนี้ครับ ผมมองว่า มันไม่ได้ยาก สามารถวิ่งไป ฆ่ากอบบินได้ วิ่งไปฆ่ายุงเพื่อเก็บ needle ได้ มาทำธนูได้อีก หลังจากที่ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาราวๆ สามสิบ นาทีนะครับ น้องก็จะเชื่องแล้วครับ เราก็จะทำการจับน้องได้ละ ตอนนี้ยังเป็น Early Access นะครับ น้อง Lox เนี่ยจะยังไม่สามารถขยายพันธุ์ได้หรือเพิ่มจำนวนได้ ยังไม่สามารถที่จะให้มันทำอะไรได้นะครับ พี่พลคิดว่าในอนาคตเนี่ยเชื่อเลยน้องน่าจะให้เราขี่เพื่อทำการเดินทางได้ หรือไม่ก็เราอาจจะใช้น้องในการขนของได้ รวมไปถึงอาจจะใช้น้องในการต่อสู้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เราต้องมาดูกันว่าตัวเต็มเวลาตอนที่เขาออกมาเนี่ยเราจะสามารถให้น้องเขาทำอะไรได้มากขึ้นเนาะ สำหรับใครที่มีความเห็นยังไงอยากให้น้องทำอะไรได้ มาร่วมแชร์กันใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับเกมนี้ก็ถามมาได้เลยนะครับ ยินดีที่จะตอบทุกคำถามเลยครับสำหรับคลิปจับ Lox ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องสร้างรั้วไม้รั้วหินก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับผม อ้อ แถมอย่างหนึ่งมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเราแบ่ง ของที่อยู่ในตัวเรายังไง ให้ทำการกดชิปค้างและคลิกซ้ายที่ของที่เราต้องการจะแยกออกเป็นชิ้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการแบ่งคาวเบอรี่ที่เรามีอยู่ในตัว ห้าสิบ ชิ้น เราจะแบ่งเป็นกองละ ยี่สิบห้า ให้เรากดชิปแล้วกดคลิกซ้ายที่คาวเบอรี่กองนั้นครับ แล้วมันจะขึ้นตัวเลขมาให้เราใส่จำนวน เพียงเท่านี้เราก็สามารถแบ่งคาวเบอรี่หรือของชิ้นอื่นๆ ให้เป็นกองๆได้แล้วครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้มาจนถึงช่วงสุดท้าย ใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับเกม Valheim ก็ถามมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้สำหรับคนที่ยังไม่กด sub ฝากกด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วพบกันครับ